สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เมย์จะพาเพื่อนๆมาตัดเย็บเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นเสื้อแบบไม่ยาวมากนะ ประมาณนี้ค่ะ กระดุมหน้า ปกเชิ้ต แขนสั้นแบบนี้นะคะ คลิปที่แล้วเมย์ได้ลงวิธีการทำ pattern มาให้แล้วนะคะ ใครไม่ได้ชมวิธีการทำ pattern เมย์จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะ ใครชม pattern แล้วและอยากทำตามเรามาทำตามในคลิปนี้นะคะ เรามาตัดเย็บเสื้อตัวนี้กันเลยค่ะ
เอาแพทเทิร์นจากคลิปที่แล้วขึ้นมาค่ะ วางลงบนผ้าที่พับไว้แล้วนะเพื่อนๆ ตัดเผื่อเย็บโดยรอบประมาณ1เซนค่ะ เรามาดูเสื้อชิ้นหน้ากันนะคะ เมย์จะ mark ตำแหน่งที่เป็นสาบกระดุมไว้นะเพื่อนๆ ใช้กรรไกรตัดเข้าไปนิดเดียวพอนะคะ ให้มันเป็นรอยแค่นั้นนะเพื่อน เรามาดูเกล็ดค่ะ เมย์จะ mark ตำแหน่งเกล็ดนะ โดยที่ใช้ชอล์กขีดผ้าค่ะ แล้วก็เข็มหมุดปักที่ปลายเกล็ดไว้ค่ะเพื่อนๆ เปิดเอาผ้าด้านผิดออกมาแบบนี้ mark ตำแหน่งที่เข็มหมุดปักนะ จากนั้นเราก็จะขีดเกล็ดมาเลยค่ะ ชอล์กมีสีชมพูนะขอโทษจริงมันเห็นไม่ค่อยชัด เราก็จะไปเย็บเกล็ดเลยนะคะ ตามที่เราขีดไว้ เราเย็บเกล็ดทั้ง2เกล็ดนะคะ เสื้อชิ้นหน้า2ชิ้นนะ พอเย็บเกล็ดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมารีด จากนั้นเราก็จะไปซิกแซกค่ะ ไหล่ตะเข็บข้างชายเสื้อนะคะ แล้วข้างหน้า ซิกแซกโดยรอบเลยค่ะ เว้นคอแล้วก็วงแขนไว้ เสื้อชิ้นหน้า2ชิ้นเราทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เราก็จะพับตรงสาบกระดุมนะคะ พับเข้าไปแบบนี้ แล้วก็รีดค่ะ เราพักเสื้อชิ้นหน้าไว้ก่อนนะ มาดูเสื้อชิ้นหลังค่ะ อันนี้เป็นเสื้อชิ้นหลังก็จะไปซิกแซกกลางหลัง ชายเสื้อตะเข็บข้างแล้วก็ไหล่ ซิกแซกทั้ง2ชิ้นเหมือนกันเลย อันนี้ที่เมย์ซิกแซกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอาด้านถูกประกบกัน เย็บติดกลางที่กลางหลัง เราเย็บกลางหลังติดกันค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วก็รีดแบตะเข็บให้เรียบร้อย ชิ้นหลังเราได้แบบนี้นะคะ เราชิ้นหน้ามาต่อค่ะ ต่อกันที่ไหล่ เอาด้านถูกประกบกัน เย็บติดกันที่ไหล่ เย็บไหล่หน้ากับไหล่หลังติดกันค่ะ แล้วเราก็จะไปรีดแบตะเข็บให้เรียบร้อย ได้แบบนี้นะ เรามาดูปกค่ะ อันนี้เป็นปกที่เราตัดไว้แล้ว ได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะด้านถูกประกบกันแบบนี้นะเพื่อนๆ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ แล้วมันก็จะไปเย็บค่ะ เย็บปกนะคะ ติดกัน ตอนแรกเมย์รีดผ้ากาวนะเพื่อนๆ แต่ว่าผ้าเมย์มันยืดออกมากๆเลย มันให้ ผ้าเสียทรงหมดเลยนะ เมย์ก็เลยไม่รีดผ้ากาวนะคะ เมย์ไม่รู้มามันเป็นเพราะอะไรนะ เมย์แช่ผ้าเตรียมก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาใช้ แต่ผ้าผืนนี้พอมันโดนน้ำแล้วรีดนะคะ มันยืดออก มันเสียทรงหมดเลย เมย์ก็เลยไม่รีดนะ เมย์ก็เลยไม่พรมน้ำรีดนะคะ แล้วก็ไม่รีดผ้ากาวด้วยค่ะ เมย์ตัดผ้าส่วนเกินตรงมุมออกนะ พลิกเอามุมออกมา เมย์เอาที่เลาะได้ค่อยๆสะกิดมุมให้มันแหลมๆนะเพื่อนๆ ค่อยๆงัดออกมาค่ะ ให้มุมมันแหลมๆ พอได้ตามที่เราโอเคละ เราก็จะมารีดแบตะเข็บ เมย์ใช้หมอนรองรีดช่วยนะ หมอนรองรีดเนี่ยทำเองได้นะเพื่อนๆ เมย์ก็ใช้ เศษผ้านะยัดข้างในค่ะ แล้วก็มารีดเก็บความเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ เมย์ก็จะไปเย็บค่ะเพื่อนๆ พอถึงมุมนะ เอาเข็มปักลง ยกตีนผีขึ้น หมุนผ้า ตีนผีลงค่ะ แล้วก็เย็บมาเลย พอมันเป็นมุมเล็กๆเนี่ยบางทีมันเย็บไม่ค่อยไปนะเพื่อนๆ ต้องค่อยๆแบบ ยกตีนผีขึ้น แล้วก็หมุนหมุนหมุนมานะ ตอนถึงมุมอะค่ะ บางทีมันก็เย็บมายากนะเพื่อนๆ ต้องค่อยมา เรียบร้อยแล้วค่ะ เราฐานปกนะเพื่อนๆ เอาชิ้นนี้ค่ะ พับขึ้นมาประมาณ1เซน แล้วเราก็จะรีดค่ะ รีดขึ้นมาประมาณ1เซนนะ เรียบร้อยค่ะ เราปกที่เราเย็บไว้เมื่อสักครู่ค่ะ มาวางลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาชิ้นที่เราเพิ่งรีดเมื่อสักครู่นะ วางลงไปค่ะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้แล้วเราก็จะไปเย็บ อันนี้เราเย็บฐานปกนะ ตรงที่เป็นตำแหน่งโค้งๆเนี่ยเพื่อนๆค่อยๆเย็บมาค่ะ ใจเย็นๆ พอเราได้แล้วก็เย็บยาวมาเลยค่ะ เย็บจนมาสุดอีกฝั่งนึง เรียบร้อยค่ะ เมย์ก็จะพลิกเอาผ้าด้านถูกออกมา แล้วก็ไปรีดเก็บความเรียบร้อยค่ะ รีดปกเสื้อค่ะเพื่อนๆ ที่จริงเมย์ก็แนะนำให้รีดผ้ากาวนะ แต่ว่าเมย์ลองรีดแล้วผ้ามันยืด เมย์ไม่แน่ใจจริงๆ เมย์ก็เลยไม่รีดนะคะ เรียบร้อยค่ะ เอาตัวเสื้อขึ้นมา เอาปกนะคะ ประกบลงไปแบบนี้ เอากลางหลังให้ตรงกัน ด้านหน้านะคะ จับให้ตรงกันค่ะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ แล้วก็จะไปไล่กัดเข็มหมุดเลยนะ กลัดเข็มหมุดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะไปเย็บเลย เย็บปกติดกับตัวเสื้อค่ะ นี่เราก็ค่อยๆเย็บมานะคะ เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพับปกที่เรารีดขึ้นไป1เซนน่ะ พับลงมากลัดเข็มหมุดล็อกไว้ กลัดเข็มหมุดยาวไปเลยนะ พอเรากลัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อย เมย์ก็จะไปเย็บค่ะ เราจะเย็บวนแบบนี้นะเพื่อนๆ เย็บวน1รอบค่ะ เมย์เริ่มจากตรงกลางนะ เย็บข้างบนนะ แล้วก็วนมาค่ะ ถึงบริเวณโค้งๆเนี่ยเพื่อนๆก็ค่อยๆเย็บมานะ ตรงนี้จะเย็บยากนิดนึงสำหรับเมย์นะ เมย์เองก็ยังเย็บตรงนี้ไม่ค่อยสวยเลย ค่อยๆมานะคะ เวลาเราจะหมุนผ้าเข็มเราต้องปักลงนะ แล้วก็ค่อยๆเย็บมาค่ะ ตรงนี้มันไม่ไปเมย์ก็จะแบบค่อยๆยกตีนผีขึ้น แล้วก็หมุนเข็มยกตีนผีขึ้น ค่อยๆช่วยมันมานะ แล้วพอมันได้มันก็จะโอเคแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเย็บยาวมาเลย เมย์ก็เย็บมาสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็วนขึ้นไปข้างบนค่ะ ไปหาจุดเริ่มต้น ตรงนี้มันยากจริงนะเพื่อนๆ ตัวนี้เมย์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมย์เลาะอยู่นะ มันเย็บไม่ไปอะค่ะ แล้วก็เย็บวนขึ้นมาค่ะ เย็บขึ้นมาจนถึงจุดเริ่มต้นเลยนะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราตะเข็บข้างของชิ้นหน้าและชิ้นหลังประกบกัน เย็บติดกันที่ตะเข็บข้าง แล้วเราก็รีดแบตะเข็บค่ะ เราทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะ เรามาดูแขนเสื้อค่ะ เมย์ขอมาร์กตำแหน่งหัวแขนนะ แล้วก็ปลายแขนค่ะ ที่เป็นรอยพับปลายแขน เอากรรไกรตัดเข้าไปนิดนึง ให้มันเป็นรอย จากนั้นเมย์จะมาร์กนะคะ ว่าฝั่งไหนเป็นด้านหน้า ฝั่งไหนเป็นด้านหลัง ด้านหน้าเมย์จะเขียนตัว F ไว้ ด้านหลังก็จะเขียน B ไว้นะคะ มาจาก front กับ back นะ จากนั้นเมย์ก็จะซิกแซกใต้ท้องแขน แล้วก็ปลายแขนเสื้อค่ะ ซิกแซกเสร็จเรียบร้อย เมย์ก็จะพับขึ้นมานะ แล้วก็รีดค่ะ จากนั้นก็จะไปเย็บ เย็บใต้ท้องแขนติดกัน แล้วก็เย็บปลายแขนเสื้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตรงรักแร้ประกบกันนะคะ แล้วหัวไหล่ประกบกัน ข้างหน้าประกบเสื้อตัวด้านหน้าเนาะ ข้างหลังประกบเสื้อฝั่งด้านหลังค่ะ ไล่กัดเข็มหมุดแบบนี้นะ โดยรอบเลยค่ะ เราก็จะไปเย็บค่ะ เมย์ก็จะเย็บโดยรอบเลยนะ วงแขน ค่อยๆเย็บมาค่ะ อย่าดึงมันนะเพื่อนๆค่อยไปนะคะ จัดผ้าให้เรียบร้อยนะ อย่าให้มันเป็นจีบ พอเราเย็บเสร็จนะเมย์ก็จะซิกแซกโดยรอบเลยค่ะ ซิกแซกเสร็จแล้วเราก็จะไปรีดให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เรามาดูชายเสื้อค่ะ มันก็จะพับสาบตรงนี้นะ ตลบกลับมาแบบนี้ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ แล้วก็เย็บค่ะ เย็บชายเสื้อนะคะ ทั้งสองข้างเราเย็บเหมือนกันเลย เย็บแค่นี้ค่ะ แล้วก็หยุด พลิกเอาผ้าด้านถูกออกมา แล้วก็จะไปเย็บค่ะ เมย์เย็บชายเสื้อยาวไปเลยนะเพื่อนๆ จนสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ที่เป็นสาบกระดุมนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วก็ไปรีดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นมันก็จะติดกระดุมนะคะเมย์มีคลิปวิธีการติดกระดุมอย่างละเอียดไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะ ติดตรงเส้นกลางหน้าเลยนะเพื่อนๆ จำนวนเม็ดตามชอบเลยค่ะ อันนี้เมย์ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อของเมย์ก็เสร็จแล้วค่ะ
เสื้อตัวนี้ของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกขั้นตอนเลยนะเพื่อนๆตั้งแต่แพทเทิร์นจนตัดเย็บเลยนะคะ ใครชอบสไตล์นี้ก็ลองทำดูค่ะ ส่วนใครที่ทำตามแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมค่ะเมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ